ประกาศรายชื่อนักตบหญิงลุยศึกซีเกมออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลในร่มหญิง เข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา โดยมีนักกีฬาทั้งหมด 14 คน ดังมีรายชื่อต่อไปนี้นะครับ คนที่ 1 ครับปิยนุชแป้นน้อยนะครับ ตำแหน่งตัวรับอิสระหรือลิเบโร อายุ 33 ปี สูง 171 เซนติเมตร สังกัดสโมสรสุพรีมทิพย์ชลบุรีอีเทค ภูมิลำเนาอยู่ที่นครศรีธรรมราช ผู้เล่นคนที่ 2 ต่อไปคือสุภัตตาไพโรจน์ ตำแหน่งลิเบโรหรือตัวรับอิสระ อายุ 32 ปี สูง 160 เซนติเมตร สังกัดสโมสรสุพรีมทิพย์ชลบุรีอีเทค เป็นคนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ คนที่ 3 ทัดดาวนึกแจ้งหรือน้องแนนนั่นเองนะครับ ตำแหน่งบอลเร็ว middle blocker อายุ 29 ปี สูง 185 เซนติเมตร สังกัดสโมสร JT มาเวรัสอันนี้เพิ่งหมดสัญญาไปนะครับ ไม่ได้ต่อสัญญา ภูมิลำเนาจังหวัดร้อยเอ็ด คนที่ 4 หัตถยาบำรุงสุข ตำแหน่งเดียวกันกับทัดดาวเลยนะครับ บอลเร็ว middle blocker อายุ 29 ปี สูง 180 เซนติเมตร สังกัดโตโยต้าออโต้บริควินซี่ ประเทศญี่ปุ่น ภูมิลำเนาจังหวัดชัยภูมิ คนต่อไป บัชริยานวลแจ่ม เล่นในตำแหน่งบอลเร็วเช่นกันนะครับ อายุ 26 ปี สูง 178 เซนติเมตร สังกัดสุพรีมทิพย์ชลบุรีอีเทค เป็นคนกำแพงเพชร คนต่อไป คนที่ 6 วิมลรัตน์ธนพันธ์ หรือน้องไก่ ตำแหน่งบอลเร็ว middle blocker อายุ 21 ปี สูง 180 เซนติเมตร สโมสรขอนแก่นสตาร์วีซีประเทศไทย เป็นคนเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี อันนี้น้องใหม่นะครับ คนต่อไปนะครับ อันนี้คุณหน้าคุณตาดีนะครับ พิมพิชยากกรำ หรือน้องบีมนั่นเอง ตำแหน่งบีหลังหรือตัวตีด้านขวา Opposite Spiker อายุ 24 ปี สูง 180 เซนติเมตร สังกัดสโมสรคุโรเบะอควาแฟรี่ ประเทศญี่ปุ่น ภูมิลำเนา อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ คนที่ 8 ธนชาสุขสด หรือน้องโมเม ตำแหน่ง บีหลังเหมือนกัน อายุ 22 ปี สูง 180 เซนติเมตร สโมสรโอโกยาม่าซิโก้ อันนี้หมดสัญญาไปเรียบร้อยนะครับ จากจังหวัดสุพรรณบุรีภูมิลำเนาเดิม คนต่อไปคนที่ 9 โสรยาพรมรา หรือน้องโสนั่นเองนะครับ ตำแหน่งเซตเตอร์ อายุ 30 ปี สูง 169 เซนติเมตร สังกัดสโมสรสุพรีมทิพย์ชลบุรีอีเทคประเทศไทย เป็นคนเชียงรายนะครับ นักกีฬาคนที่ 10 สิริมามานกิจ ชื่อเล่นชื่อเอ อยู่ตำแหน่งตัวเซต อายุ 32 ปี สูง 169 เซนติเมตร สังกัดสโมสรนครราชสีมา VC ประเทศไทย เป็นคนปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ต่อไปอันดับที่ 11 คุ้นหน้าคุ้นตาดีนะครับ คนนี้อัชราพรคงยศ หรือน้องเพียวนั่นเอง ตำแหน่งตัวตีหัวเสา อายุ 27 ปี สูง 180 เซนติเมตร สังกัดสโมสรซาริเย่ ประเทศตุรกี อันนี้หมดสัญญาแล้วนะครับ เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช คนที่ 12 ชัชชุออนโมกศรี หรือน้องบุ๋มบิ๋ม ตำแหน่งตัวตีหัวเสา อายุ 23 ปี สูง 179 เซนติเมตร สังกัดซาริเย่ อันนี้ก็หมดสัญญาแล้วนะครับ พุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ คนที่ 13 ดารินปิ่นสุวรรณ หรือน้องแคท ตำแหน่งตัวตีหัวเสา อายุ 28 ปี สูง 171 เซนติเมตร สังกัดสโมสรขอนแก่นสตาร์วีซีประเทศไทย เป็นคนขอนแก่น ต่อไปเป็นคนที่ 14 คนนี้น้องเล็กสุด อายุน้อยสุดในทีมเลยนะครับ วลิศลาศรีทาเลิศ หรือน้องเฟิร์นนั่นเอง ตำแหน่งตัวตีหัวเสาอายุ 18 ปี สูง 173 เซนติเมตร สังกัดสโมสรนครนนท์ ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญ และนี่ก็คือ 14 รายชื่อของตัวผู้เล่นทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ก็ขอเป็นกำลังใจให้ และขอให้คว้าชัยชนะได้เหรียญทองกลับบ้านนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ